หมุนกันที่ทีมแรกกันเลยว่าจะลงกันที่ทีมไหนแล้วก็เป็นทีมของใครกันสำหรับคนแรกนะผมมาสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 3 ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนั่นเอง EP นี้เป็น EP ที่ 40 เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหเข้ามาที่ EP ที่ 40 ได้ก็ถือว่ามาไกลเหมือนกันนะผมสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มอะสำหรับวันนี้จะมีรายชื่อใครอยู่ในกรงล้อกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าต่างกรงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยว่ารอบนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 21 ท่านนั่นเองแล้วก็แต่ละคนนะผมโอ้โหบอกได้เลยว่าตึงๆทั้งนั้นนะผมแล้วก็แต่ละคนบอกได้เลยว่าเลเวลโอ้โหบางทีก็สูงกว่าผมก็มีเดี๋ยวก็มาทำการหมุนกันที่ทีมแรกกันเลยว่าจะลงกันที่ทีมไหนแล้วก็เป็นทีมของใครกันสำหรับคนแรกนะผมมาทีมของคนแรกเป็นทีมของคุณน่าจะลงที่ช่องนี้นะผมเป็นทีมของคุณชอปเปอร์นั่นเองเลเวล U71 เดี๋ยวก็ไปทำการซองเกียร์ให้กับทีมของคุณชอปเปอร์กันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณชอปเปอร์เลเวลอยู่ที่ U71 นะผมโอ้โหเปิดมาคือเกียร์เทพกว่า ID หลักผมด้วยซ้ำนะผมสำหรับเกียร์ในรอบนี้เกียร์จันทราเขาได้ค่อนข้างที่เยอะเลยนะผมเท่าที่ผมเห็นก็มีเกียร์จันทราค่อนข้างที่เยอะมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือโอ้โหก็แอบติดปัญหาหนึ่งอย่างเหมือนกันสำหรับทีมนี้นะผมมีเกียร์โดนแน่นอนที่ผมมองว่ามันสามารถไปติดให้กับเรนเจอร์ตัวที่ดีกว่านี้ได้แต่ว่าเขาไม่ได้เอาติดให้นั่นเองสำหรับเกียร์ที่ผมมองว่าดีก็จะมีทางด้านของเกียร์ชิ้นนี้นะผมเป็นขวานชิ้นใหม่นั่นเองเกียร์ชิ้นนี้นะผมหลักๆแล้วติดให้กับตัวของตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมตัวของนาฬิกาปู่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวของนาฬิกาปู่นะผมถามว่า damage มันหวังพึ่งได้ไหมมันก็หวังพึ่งได้แหละแต่ว่ามันไม่มีทะลุอมตะนะผมอาจจะค่อนข้างที่ใช้งานลำบากนิดนึงตัวของน้องเลมนะผมอุตส่าห์ปั้น max มาแล้วผมก็อยากที่จะให้ตัวของน้องเลมนะผมได้เกียร์โดนแน่นอนของทักษะมาสักชิ้นหนึ่งจะเลือกที่ทางด้านของเกียร์ชิ้นนี้มาติดให้ก็ได้นะผมเป็นขวานตัวใหม่นั่นเองเอาตรงนี้มาติดให้กับน้องเลมก็ได้แล้วก็เอาธนูปีใหม่นะผมไปติดให้กับตัวของนาฬิกาปู่ก็ได้เพราะว่าตัวของน้องอันวิโดนะผมถ้าเอาตรงๆแล้วตัวที่มี skill ข้ามนะผมมันข้าม 100% อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีเกียร์โดนแน่นอนก็ได้นะผมสำหรับตัวที่ข้ามอีกทีมหนึ่งตัวของไกลทองโอ้โหเป็น damage เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่มีเกียร์นะของโดนแน่นอนติดให้นะผมก็ สามารถประยุกต์พลิกแพลงได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาเกียร์ทางด้านของท่านไอมาติดให้ก็ได้ แต่ว่าท่านไอก็เป็นตัว damage ได้เหมือนกัน ก็ติดให้กับท่านไอก็ดีอยู่แล้วผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ทีมนี้นะผมหลักๆแล้ว ถ้าอยากจะดันลีกให้ไปสูงกว่านี้ ผมแนะนำว่าให้เอาขวานตัวใหม่มาติดให้กับตัวของน้องเลมนะผมแล้วก็ทีมจะค่อนข้างที่ยกระดับขึ้นได้ค่อนข้างที่เยอะเลย เนื่องจากว่าตัวของน้องเลมนะผมมีค่าแฝงที่ค่อนข้างที่ถึกแล้วก็ยืนได้นานมากๆ ถ้ามีเกียร์โดนแน่นอนบวกกับเกียร์อัปเกรดธาตุอีกโอ้โหเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะผมอันนี้คือผมแนะนำเป็นแนวทาง ส่วนการติดเกียร์ปกติของเขาตอนนี้ผมก็มองว่าดีมากๆแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเลยแหละสำหรับการติดเกียร์ในรอบนี้ แล้วก็ตัวเสริมของเขานะผมมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ไม่มีตัวไหนที่แบบว่าอ่อนด้อยเลยนะผมบอกเลยว่าทีมนี้โอ้โหค่อนข้างที่ตึงมากๆ น่าจะตึงกว่า ID หลักผมด้วยซ้ำนะผมสำหรับทีมนี้ก็ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนแล้วนะผมก็มีปัญหาแค่การสลับเกียร์เล็กๆน้อยๆนะผมแต่จะสลับหรือไม่สลับก็แล้วแต่ทีมเลยนะผมก็ติดแบบนี้เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสลับนิดๆหน่อยๆก็จะสามารถยกระดับทีมได้อีกนิดนึงนั่นเอง ก็สามารถเอาไปประยุกต์กันใช้ได้นะผมสำหรับตรงนี้ ก็เดี๋ยวก็ไปทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปหมุนกันที่ทีมถัดไปนะผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกัน ก็เป็นทางด้านของมารูช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS นะผมบอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลย ทุกแพ็กเกจผมบอกเลยว่าโอ้โหค่อนข้างที่ถูกมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปตามกันได้ที่มารูช็อปกันได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ รอบตะกี้บอกเลยว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมแล้วก็อีกอย่างนึงคือเกียร์ในรอบนี้ได้เยอะมากๆ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะผมก็ผมเปิดไปหลายครั้งแล้วนะผมก็ยังไม่ได้เลย แต่ว่าถ้ามี ruby อีกผมก็อาจจะเปิดเหมือนกัน ทีมถัดไปเป็นทีมของคุณชินนะผมเลเวล U82 เองเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณชินกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณชินเดี๋ยวก็มาทำการส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมของคุณชินตอนนี้โอ้โหตัวของไมกี้ก็มีเกียร์ที่ดีเหมือนกันนะผม สำหรับทีมนี้เท่าที่ผมดูแล้วเกียร์ก็ดีมากๆเลย แล้วก็โอ้โหเรนเจอร์ก็ถือว่าดีมากๆด้วยซ้ำสำหรับทีมนี้การติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนผมเขาติดเกียร์ได้แบบแม่นยำมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแนวทางการประยุกต์เกียร์มากกว่าก็จะเป็นเกียร์เปราะบางบ้าง แต่ว่าเท่าที่ผมดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆ ทีมป้องกันของเขาใช้ตัวกันบินด้วยนะผมไม่รู้ว่าโอ้โหทีมของเขาก็ถือว่าโอเคแล้วผมเดี๋ยวผมมาดูประมาณคร่าวๆแล้วกันว่าทีมหลักๆของเขาใช้เป็นทีมไหนกันผมแล้วก็มีตัวไหนบ้างสำหรับทีมป้องกันเขาเลือกที่จะใช้ตัวกันบินเป็นทางด้านของ combo ตัวหนืดนะผมแล้วก็ทีมของเขาตอนนี้ผมเห็นเป็น หยุดเวลา 5 วิกับตัวหนืดนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมหยุดเวลา 5 วิกับตัวหนืดก็เป็น combo ที่เข้าขากันได้ดีมากๆสำหรับทีมนี้ก็หาตัวเก่งๆเสริมเข้ามาในทีมอีกบอกเลยว่าอนาคตไกลแน่นอน ส่วนการติดเกียร์ปัจจุบันตอนนี้ผมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนถือว่าติดได้แม่นยำแล้วก็โอเคมากๆแล้วนะผมก็เดี๋ยวไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลย เดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยว่าจะเป็นทีมของใครกันผมสำหรับทีมของคุณชินเมื่อกี้บอกเลยว่าติดเกียร์ได้แม่นยำมากๆนะผมก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีในระดับหนึ่งเลย ทีมถัดไปเป็น ทีมของคุณลีโออีอีนะผมน่าจะอ่านประมาณนี้ไหมเลเวล U51 นั่นเองเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณลีโออีอีกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณลีโออีอีนะผมเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเขามีบาวอัศวินด้วยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่โกงมากๆเอามาดูกันที่ทีมป้องกันกันบ้างว่าทีมป้องกันของเขาเป็นยังไงผมธงตัวมันของเขาเลือกที่ติดให้กับตัวของม็อบผมอันนี้ไม่ผิดเลยติดเกียร์ได้โอเคมากๆส่วนเกียร์ทางด้านของตรงนี้เป็นเกียร์ที่เป็นสาย เป็นของธาตุไฟครับผมเป็นสาย ธาตุไฟแล้วก็เป็นเกียร์ตรงนี้ด้วยก็สามารถติดให้กับเรนเจอร์ตัวธาตุไฟได้แต่ว่าทีมของเขาธาตุไฟไม่มีเขาก็เลยติดให้กับตัวนี้นั่นเองก็ถือว่าหยวนๆได้อยู่นะผมธงตัวมันบอกเลยว่าติดให้กับตัวของชิงโอบอกเลยว่าแรงมากๆนะผมแล้วตัวของไกลทองติดเกียร์ได้แบบโอเคนะผมสำหรับทีมนี้ยังขาดเกียร์อยู่ผมแนะนำว่าอาจจะไปรอทางด้านของคริสต์มาสก็ได้หรือว่าจะรอเดือนหน้าก็ได้เหมือนกันเดือนหน้าจะเป็นเกียร์ป้องกันผมแล้วก็โคลาโบก็คงจะรู้กันแล้วนะผมว่าเป็นโคลาโบทางด้านของมหาศึกคนชนเทพ2เองแล้วก็จะมีเกียร์อาวุธมาด้วยกัน2ชิ้นแล้วก็จะเป็นเกียร์ตกแต่ง1ชิ้นนะผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับแผนเกียร์นะผมก็จะเป็นเกียร์8ดาว3ชิ้นจะเป็นเกียร์ป้องกันนะผมช่องหน้าก็จะเป็นเกียร์อาวุธอีก2ชิ้นเกียร์7ดาวนะผมแล้วก็ช่องท้ายจะเป็นเกียร์6ดาวอีก1ชิ้นนั่นเองก็สำหรับทีมนี้ก็สามารถไปเปิดกันได้นะผมสำหรับรอบโคลาโบเดือนหน้าทีมตอนนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าเขาติดเกียร์ได้แบบโอเคมากๆแล้วนะผมสำหรับตอนนี้เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้บอกเลยว่าจะเจอแต่ทีมตึงๆหรือเปล่านะผมทีมถัดไปลงช่องสีเขียวอีกแล้วนะผมเป็นทีมของคุณเต้กอกล้วยนั่นเองบอกเลยว่าชื่อค่อนข้างที่แบบกวนโอยมากๆนะผมสำหรับคุณเต้นะผมก็คุณเต้กอกล้วยเลเวล U62 เองเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมให้กับคุณเต้กอกล้วยกันเลยนะครับผมเลื่อนมาเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณเต้กอกล้วยนะผมเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมตอนนี้ของเขาถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็ปั้นทางด้านของมายากลเป็น9ดาวแม็กไปที่เรียบร้อยแล้วเกียร์ของเขาอยู่ในระดับค่อนข้างที่เทพเลยนะผมมีเกียร์ห่วงยางมีเกียร์แบบโอ้โหค่อนข้างที่ครบสูตรเลยนะผมเดี๋ยวก็มาดูกันที่ทีมตั้งรับกันบ้างว่าเป็นยังไงกันบ้างทีมของเขาเล่นไปทางด้านของหยุดเวลา5วิกับตัวหนืดนะผมถึงแม้ว่าตัวหนืดของเขาจะมีไม่ค่อยเยอะแต่โดยรวมแล้วผมก็มองว่าโอเคแล้วนะผมสำหรับทีมนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวโกงด้วยโอ้โหทีมนี้ถือว่าอนาคตไกลมากๆการติดเกียร์ของเขาไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าเขาติดเกียร์ได้แบบโอเคแล้วก็แม่นยำมากๆด้วยสำหรับทีมนี้ไม่มีปัญหานะผมยกเว้นตัวของไมกี้ตัวนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องความเปราะบางนิดนึงแต่ว่าถ้าจะติดแบบนี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันส่วนเกียร์ของ ถ้าให้ผมแนะนำจริงนะผมตัวของไมกี้ถ้าจะเน้นเป็นปล่อยตัวเร็วนะผมก็ติดแบบนี้ไปได้เลยหรือหาเป็นเกียร์ช่องท้ายดีอย่างเช่นเกียร์ของกระดิ่งมาติดให้ก็ได้แต่ว่าโดยรวมที่ผมดูน่าจะขาดแคลนทางด้านของเกียร์กระดิ่งเหมือนกันนะผมครับทีมนี้ ไม่รู้ว่าเขามีทางด้านของหูฟังเลี้ยวหนา2ชิ้นไหมนะผมหรือว่าเขายังล็อกไม่ถึงอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันนะผมถ้าได้หูฟังเลี้ยวหนามาอีกชิ้นนึงมาสลับให้ตัวของไมกี้ตัวของไมกี้จะแบกทีมได้แล้วก็ทีมนี้จะไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนแล้วนะผมก็ประมาณนี้กันสำหรับทีมของคุณเต้กอกล้วยเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปว่าจะเป็นทีมของใครกันนะผมสำหรับกงล้อสุ่มตรงนี้นะผมที่มัน random ก็สำหรับช่องสีเขียวนะผมมันก็จะ random ไปเรื่อยๆเลยคือทีแรกช่องนี้อาจจะไม่ใช่สีเขียวตั้งแต่แรกก็ได้นะผมแล้วก็อาจจะสลับเป็นสีฟ้าสีอะไรมันแบบวนๆกันแบบนี้นะผมไม่ใช่ว่ามันล็อกแต่สีเดียวนะผมทีมถัดไปเป็นทีมของคุณแอมิเลียจ๋านั่นเองเลเวล U75 เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณแอมิเลียจ๋ากันเลยนะครับผมตอนนี้ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณแอมิเลียจ๋านั่นเองเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้ยืนอยู่ที่ลีกเพชร1เลยนะผมก็ถือว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างที่สูงเลยแต่ว่าเรนเจอร์ของเขาอาจจะติดปัญหาในเรื่องของเกียร์เปราะบางนะผมแล้วก็เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่ตายง่ายประมาณนึงเลยสำหรับทีมนี้ก็จะมีมายากลติดเกียร์ได้แม่นยำมากๆส่วนตัวของอาบราวอัศวินเขาเลือกที่จะติดเกียร์ทางด้านของตรงนี้ให้ก็ถือว่าติดได้เหมือนกันถ้าจะไม่เอาทางด้านของอาดูนแน่นอนผมสำหรับทีมโดยรวมแล้วผมก็มองว่าติดเกียร์ได้แม่นยำแล้วนะผมก็สำหรับทีมของเขาไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเหลือแค่เกียร์นะผมเท่าที่เห็นถ้าทีมนี้ได้เกียร์เพิ่มมาอีกผมบอกได้เลยว่า ID นี้จะเป็นอีกหนึ่ง ID ที่ค่อนข้างที่สุดมากๆผมสำหรับ ทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมถัดไปกันเลยเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมตะกี้ลงช่องสีเขียวนะผมเท่าที่ผมเห็นคือสีเขียวจะมีอยู่4ช่องถ้ามันออกไป1ช่องมันก็จะ random สุ่มไปสีอื่นอีกผมบอกเลยว่ากงล้อตรงนี้ค่อนข้างที่กวนโอยนะผมเหมือนกับล็อกสีเลยนะผมไม่รู้ว่ารอบนี้จะออกสีเขียวอีกไหมนะผมก็ตามนั้นเลยนะผมตามที่คาดไว้เลยก็ออกสีเขียวอีกแล้วนะผมเป็นทีมของคุณ มิกุริมูรุนะผมเลเวล U38 นั่นเองพอผมกดแบบรีมูฟปุ๊บสีเขียวก็จะไป random สุ่มช่องอื่นอีกนะผมนี่ก็ตามนั้นเลยนะผมโอ้โหรอบนี้คือสีเขียวหายเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมให้กับคุณมิกุริมูรุกันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณมิกุริมูรุนะผมไม่รู้ว่าทีมตอนนี้เป็นไงกันบ้างโอ้โหทีมของเขายืนลีกค่อนข้างที่จมมากๆนะผมอยู่ที่ลีกทอง2นั่นเองทั้งที่ทีมค่อนข้างที่แข็งแกร่งนะผมเท่าที่ผมเห็นก็ทีมแข็งแกร่งมากๆก็ถือว่าตึงมือเลยแหละสำหรับทีมนี้การติดเกียร์ของเขาไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนผมแต่ที่ผมเห็นหลักๆที่ขาดไปก็จะเป็นทางด้านของแสงมืดนั่นเอง ID นี้ขาดแสงมืดนะผมก็เลยทำให้ลีกค่อนข้างที่จมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการดันลีกด้วยผมเท่าที่ผมเห็นแล้วถ้าทีมนี้ได้แสงมืดไปอีกบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ครบสูตรมากๆนะผมเพราะว่าตอนนี้โอ้โหเขาเลือกที่ปั้นไมกี้บวก1อีกนะผมทั้งที่ตัวของเขาก็มีตัว reset อยู่แล้วก็ตามนั้นเลยจะปั้นไมกี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัว damage ธาตุไม้นะผมก็สำหรับทีมนี้การติดเกียร์ของเขาไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนผมเพราะว่าติดเกียร์ได้แบบแม่นยำแล้วก็โอเคมากๆก็ประมาณนี้กันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อไม่รู้ว่าจะลงช่องสีเขียวอีกไหมหรือว่าจะ random ไปช่องสีอื่นบ้างคือเอาจริงๆคือลงช่องสีเขียวบ่อยมากๆครับผมก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะลงช่องสีเขียวอีกไหมก็เป็นช่องสีแดงเองรอบนี้เป็นทีมของคุณปาล์มนั่นเองเลเวล U61 เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณปาล์มกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณปาล์มไม่รู้ว่าทีมปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้โอ้โห ก็เกียร์ผมเห็นเลยว่าเกียร์ค่อนข้างที่แบบขาดแคลนประมาณนึงเลยแต่ว่าเขาอยู่ลีกเพชร1เลยผมก็ถือว่าเป็นลีกที่สูงมากๆเลยแล้วก็มีเกียร์โดนแน่นอนด้วยเกียร์โดนแน่นอนเขาติดให้กับตัวของม็อบนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่มากๆเหมือนกันมีเกียร์ธาตุไฟด้วยนะผมเขาเลือกที่ติดให้กับตัวของรีวายเกียร์ธาตุน้ำก็เหมือนเดิมเลยเขาติดเกียร์ให้กับทางด้านของตัวบินนะผมบอกเลยว่าเกียร์เซตนี้ติดให้กับตัวบินดีมากๆนะผมเขาก็เลือก option เป็นหลบหลีกอีกถ้าเป็นผมผมก็จะเลือกประมาณหลบหลีกกับอีกายผมก็จะเลือกประมาณ2ค่านี้ สำหรับทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเพราะว่าเขาติดเกียร์ได้แบบแม่นยำแล้วก็โอเคมากๆแล้วก็ชินิโอะน่าจะเป็นตัวแบกของเขาด้วยผมบอกเลยว่าใครที่มาตีทีมนี้เจอทั้งตัว damage เจ๋งๆอีกทั้งเจอกับอาดูบิสที่แบบโคตรถึกด้วยนะผมบอกเลยว่าตึงมือมากๆนะผมสำหรับทีมของคุณปาล์มเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อนะผมตะกี้ก็เห็นได้ว่าสีแดงมี4ช่องแล้วก็ random มาสีแดงเป็นช่องสีอื่นอีกนะผมบอกเลยว่าแต่ละสีนะผมมันคล้ากันไปเรื่อยๆนะผมคือสีมันไม่ได้ล็อกนะผมเอาตรงๆแล้วทีมถัดไปเป็นทีมของอัมบัตตาคัมนะผมน่าจะเป็นทีมนี้ไหมนะผมก็อัมบัตตาคัมนะผมเลเวล U64 เองผมเรียกว่าคุณอัมละกันนะผมเดี๋ยวก็ไปทำส่องทีมให้กับคุณอัมกันเลยนะผมเลเวล U64 ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับทีมของคุณอัมบัตตาคัมนะผมก็ โอ้โหเปิดมาก็ถือว่าตึงมือแล้วนะผมทีมนี้เปิดมามีตัว damage แสงมืดแล้วนะผมเท่าที่ผมเห็นแล้วก็มีทางด้านของไกลทองอีกกำลังจะปั้น max ด้วยทีมนี้จะเป็น damage 2ธาตุแล้วนะผมก็มีเป็น damage ธาตุเดียวนั่นแหละแต่ว่าจะเป็น damage ทั้ง2สายจะเป็นสายไหวพริบกับสายว่องไวนั่นเองแล้วก็มีตัวก๊อปปี้ด้วยมีตัวท่านไออีกมีตัวป่วนมีตัวค่อนข้างที่ครบเซตนะผมทีมนี้จะเล่นไปทางด้านของหยุดเวลา5วินะผมแล้วก็ combo กับ ตัวหนืดก็ตัวหนืดที่ผมเห็นก็มีอาดูบิสแล้วก็ ก็มีอาดูบิสแค่ตัวเดียวนะผมแล้วก็ combo กับตัดแร่เล็กน้อยนะผมสำหรับทีมนี้ก็ ต้องหาตัวเสริมมาอีกนะผมเพราะว่าทีมนี้ก็ยังขาดตัวเสริมค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเลยทีมนี้ก็เท่าที่ผมเห็นนะผมเท่าที่ผมสังเกตมาทั้งหมดก็จะเป็นตัดแร่ combo กับหยุดเวลา5วิอันนี้คือน่าจะเป็น combo ที่แท้จริงของเขานะผมทีมนี้ยังขาดตัวอีกค่อนข้างที่เยอะเลยก็จะมาแทนตำแหน่งได้หลายตัวเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ผมดูโดยรวมแล้วเกียร์ของเขาถือว่าดีมากๆเลยนะผมแล้วก็การติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนด้วยเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปว่าจะเป็นทีมของใครกันผมรอบนี้บอกเลยว่าผมหมุนเกือบครึ่งนึงแล้วนะผมสำหรับทีมที่ได้มาทำการส่องในวันนี้ทีมถัดไปเป็นทีมของคุณ SK นะผมน่าจะอ่านว่า XKC Game ไหมสำหรับทีมนี้นะผมเลเวล U64 เอง หรือถ้าผมอ่านผิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะผมขอเรียกตัวย่อว่าคุณ SK ละกันผมเลเวล U64 นั่นเองเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีม2เกียร์ให้เลยนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ SK นะผมSKC Game นะผมน่าจะอ่านประมาณนี้ไหมสำหรับทีมนี้เปิดมาก็เรนเจอร์ค่อนข้างที่เทพแล้วนะผมนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะผมเขาเลือกที่จะติดเกียร์แบบนี้ให้กับตัวของบลาวไกทองหรือว่าบาวพานจระเข้เองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะผมค่ามาตรฐานของเขานะผมเป็นค่าพลังโจมตีรวมระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่แล้วก็จะมีอัตราการโจมตีโดนแน่นอนทักษะนะผมมองว่าเกียร์ชิ้นนี้มันสามารถติดเกียร์ให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวในเกมเลยถ้าติดให้กับตัวของบลาวไกทองก็จะหวังเป็น damage แสงนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกเกียร์หนึ่งที่ดีเหมือนกันนะผมก็ถือว่าประมาณนี้เลยสำหรับการติดเกียร์ของเขาแล้วก็ combo ความสามารถของเขาในตอนนี้เท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นทางด้านของตัวหนืดก็จะมีตัวหนืด2ตัวก็เท่าที่เห็นแล้วจะมีตัวหนืด2ตัว combo กับหยุดเวลา5วิแล้วก็จะเป็นตัว damage ตัวอื่นๆนะผมทีมนี้บอกเลยว่า damage ค่อนข้างที่หนักหน่วงมากๆมีชินิโอมีไก่ทองมีท่านไอมีไว้นะผมแล้วก็จะมีตัวเสริมอื่นอีกค่อนข้างที่เยอะเลยทีมนี้ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเป็นทีมที่ค่อนข้างที่แข็งแกร่งเลยแหละก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่ม EP ที่ 40 นี้นะผมก็สำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์ ID isunfunny 001 มาได้นะผมก็สามารถแอดมาแล้วก็คอมเมนต์ชื่อกับรีวิวในเกมไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะผมบอกเลยว่ารอบหน้าอาจจะมีลุ้นมากกว่านี้นะผมส่วนข่าวสารโคลาโบเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ละกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็ตัวละครจะเป็นตัวไหนบ้างนะผมเท่าที่ผมคาดการมาก็น่าจะมีประมาณไม่กี่ตัวนะผมแล้วก็ความสามารถก็น่าจะเป็นความสามารถเดิมๆด้วยเท่าที่ผมเห็นผมก็ประมาณนี้ละกันส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็จะเป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าเติมเกมเป็นอย่างมากบอกเลยนะผมว่ามารุช็อปได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% สำหรับร้านค้ามารุช็อปนะผมตอนนี้รับเติมแค่ในระบบ iOS นะผมสำหรับระบบ Android ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดแล้วก็ยังไม่มีแผนนะผมสำหรับสาย Android ที่อยากจะไปเติมก็สามารถไปเติมกันได้แต่ว่า Ruby จะแยกระบบกันเฉยๆนะผมผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเติมจริงๆก็เติมแพ็กเกจอื่นๆก็ได้เหมือนกันเพราะว่าแพ็กเกจก็สามารถกดรับได้ตามปกติยกเว้น Ruby นะผมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับร้านมารุช็อปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ